สวัสดีค่ะ สวัสดีคนไทยทุกๆคนที่อยู่ประเทศไทยนะคะ และสวัสดีคนไทยที่อยู่ต่างประเทศนะคะ สวัสดีพร้อมๆกันค่ะ และขอสวัสดีทุกคนทั่วโลกเลยนะคะ วันนี้แม่หมอก็จะมาตรวจเช็คดูดวงชะตาคนเกิดทั้ง7วันนะคะ แต่คลิปนี้เวลานี้แม่หมอจะตรวจเช็คดูดวงชะตา สำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์นะคะ ท่านที่เกิดวันเสาร์ในที่นี้ ไม่ว่าท่านจะเกิดเดือนอะไร ปีอะไร พศอะไร ปีอะไร เดือนอะไรก็ตาม ขอเพียงให้ท่านเกิดเป็นวันเสาร์นะคะ และในการตรวจเช็คดูดวงชะตานี้ แม่หมอจะอิงจากไพ่ยิปซีนี้นะคะ แม่หมอไม่ได้อิงจากดวงดาว ไม่ได้อิงเวลาตกฟาก ไม่ได้อิงลัคนาใดๆนะคะ โดยอาศัยครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้มาช่วย ในการทำนายให้ถูกต้องแม่นยำจะหมั่งนะคะ เพราะไพ่ยิปซีนี้มีความขลังอยู่ในตัวอยู่แล้วนะคะ <coughs> โอเค เมื่อทุกท่านเข้าใจดีแล้ว เรามาตรวจเช็คดูว่าดวงชะตาภายในวันที่ 15 ตุลาถึงวันที่ 31 ตุลานี้เป็นอย่างไรนะคะ เรามาดูกัน โดยสภาพทั่วๆไปแล้วคนที่เกิดวันเสาร์ช่วงระหว่างวันที่ 15 ถึง 31 ตุลา 2563 นี้ ดวงชะตาของท่านนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆเลย เพราะว่าตัวของท่านนี้ มีเสน่หามากๆ มีเมตตามหานิยม ดูเหมือนมีเสน่ห์แรงมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าท่านจะเป็น ท่านผู้หญิงท่านผู้ชาย จะวัยไหนก็ตามวัยอ่อนวัยเยาว์วัยแก่ ดูท่านนี้สวยสดงดงามหล่อเหลามากๆเลยนะคะ ดูมีผู้คนทั้งหลายนิยมชมชอบท่าน เลื่อมใสศรัทธาท่านดีมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าท่านจะทำอันใดดูเหมือนถูก ตาต้องใจผู้คนทั้งหลายเลยนะคะ ต่อไปแม่หมอมาเจาะทีละเรื่องเป็นนะคะ มาดูด้านการงานก่อนนะคะ การงานหรือการเรียนนะคะ เรามาดูด้านธุรกิจการงาน ไม่ว่าท่านจะทำบริษัทองค์กรห้างร้านอันใดนะคะ ในช่วงระหว่าง 15 วันนี้ ด้านการงานของท่านนี้ไปได้ดีไปได้สวย มากๆเลยนะคะ ท่านที่ทำบริษัทห้างร้านจะเป็น ท่านเป็นเจ้านายมีลูกน้องหรือว่าพนักงาน ก็รู้สึกรักใคร่ท่านดี พร้อมที่จะช่วยเหลือในด้านธุรกิจการงานด้วยความรักด้วยความจริงจังและจริงใจ ท่านสามารถที่จะไว้เนื้อเชื่อใจผู้ร่วมงานของท่านได้ดีมากๆเลยนะคะ หรือท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ไม่ว่าท่านจะทำธุรกิจเกี่ยวกับอาชีพอะไรช่วงระหว่าง 15 วันตั้งแต่วันที่ 15 ตุลาถึง 31 วันนี้ เป็นช่วงจังหวะการงานของท่านรุ่งเรืองดีนะคะพุ่งดีมากๆเลยนะคะท่านจะได้ดีมีชื่อเสียงจะมีคนมากหน้าหลายตามมารับใช้บริการท่านเจอท่านจะได้ดีมีชื่อเสียงมีคนบอกต่อท่านทำให้ธุรกิจการงานของท่านนี้ไปได้ดีโอเคมากๆเลยนะคะ เพราะว่าช่วงจังหวะนี้เป็นช่วงที่ท่านนี้ได้ดิบได้ดีเพราะมีเสน่หามากๆนะมีเมตตามหานิยม นะคะ ต่อไปมาดูด้านการเงิน การงานดี การเงินก็ดีนะคะแต่การเงินดีในที่นี้ไม่ได้บอกว่าดีมากๆมีเงินมากมายเป็นกอบเป็นกำมานะคะแต่ว่าการเงินดีแบบมั่นคงนะคะดีแบบมั่นคงไม่ติดขัดไม่ขัดสนแต่ก็ไปได้เรื่อยๆไปได้เรื่อยไปได้สบายๆนะคะ ต่อไปมาดูด้านแห่งความรักนะคะ มาดูด้านแห่งความรักแล้วความรักทั่วๆไปก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีแต่ว่าแม่หมอจะแยกความรักเป็น2อย่างนะคะ1ความรักสำหรับคนโสดนะคะ2ความรักสำหรับคนที่มีคู่นะคะ เรามาดูความรักสำหรับคนโสดก่อนนะคะ ช่วงที่ผ่านมา หากแม้นว่าใครยังไม่มีใครมารักมาชอบมาจีบ และในช่วงนี้ตัวท่าน มีเสน่หามากมีความสวยสดงดงาม มีความหล่อเหลามีเสน่ห์ต่อเพศตรงกันข้ามมากๆเลย ดังนั้นหากใครมารักมาชอบท่านในระหว่างนี้ไม่ว่าท่านจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ตามช่วงนี้ท่านบริหารเสน่ห์ท่านได้ดีมากเลยนะเป็นที่ถูกตาต้องใจต่อเพศตรงข้ามมากๆเลยนะคะสามารถกุมหัวใจเพศตรงข้ามได้ดีเยี่ยมเลยนะคะ โอเคสำหรับคนโสดก็ขอให้โชคดีนะคะมีความสุข ในความรักแต่ถ้าถามว่าเมื่อมีความสุขในความรักแล้วสละโสดได้ไหมในเดือนนี้คำตอบก็คือท่านยังต้องอยู่เย็นเป็นโสดไปก่อนนะยังไม่สละโสดท่านยังต้องดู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 ไปก่อนยังตัดสินใจไม่ได้นะคะเมื่อมีรักมากมายก็จริงแต่มันก็มีตัวเลือกเยอะทำให้ตัดสินใจได้ยากนะคะ ต่อไปมาดูความรักสำหรับคนมีคู่ คนที่มีคู่อย่างที่แม่หมอเคยพูดไว้นั่นแหละก็คือคนที่แต่งงานไม่ได้แต่งงานจดทะเบียนไม่ได้จดทะเบียนมาอยู่รวมกันจะมีลูกหรือไม่มีลูกก็ตามนะคะถือว่านี่คือความรักคนที่มีคู่ สถาบันความรักคนที่มีคู่ยังดียังมั่นคงดีอยู่นะยังไม่มีปัญหาติดขัดอันใดกันแต่ความรักมันไม่ค่อยสวีทหวานแต่เป็นความรักที่อยู่กันอย่างมีความสุขรักใคร่กันเหมือนเป็นเพื่อนเป็นมิตรภาพมีการปรึกษาหารือกันมีการวางโครงการที่จะพัฒนาครอบครัวให้ได้ก้าวหน้าก้าวไกลอยู่เย็นเป็นสุขดีนะคะ ทีนี้มาดูด้านเคราะห์ ท่านก็โชคดีอีกในช่วงนี้15วันนี้ ท่านไม่มีเคราะห์อันใดเลยสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงไม่มีพยานอันตรายเข้ามาก้ำกายท่านได้เลยนะคะท่านโชคดีมากๆเลยนะคะ แต่ทีนี้ โอเคด้านเคราะห์ไม่มีเคราะห์ไม่มีด้านสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีนะแต่สิ่งหนึ่ง มันเหมือนได้อย่างเสียอย่างนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่แม่หมออยากจะเตือนท่านไว้นั้นก็คือ ในช่วง15วันนี้ ภายในวันใดวันหนึ่งตั้งแต่วันที่15ถึงวันที่31ตุลานี้นะคะจำให้ดีนะคะ ขอให้ท่านนี้ระมัดระวัง คำพูดคำจา เพราะคำพูดคำจาของท่านบางครั้งการพูดออกไป สื่อสารออกไปมันจะทำให้ฝ่ายตรงข้ามนี้อาจจะระคายเคืองในคำพูดของท่านอาจจะไม่ถูกอกถูกใจอาจจะไม่พอใจอาจจะทำให้เกิดเป็นอารมณ์หุนหันพลันแล่นอาจจะทำให้เกิดอารมณ์เสีย อารมณ์ขัดแย้งขึ้นมากับทันหันนะคะให้ระวัง การพูดกันจามันจะเกิดการปะทะคารมขัดแย้งกันใหญ่โตได้นะคะมันจะมีการขัดแย้งบางทีพูดจากันดีๆปรึกษาหารือกันดีๆเอ้าเป็นเรื่องใหญ่โตกันแล้วนะคะ เป็นเรื่องใหญ่โตนะคะดังนั้นระมัดระวังให้ไตร่ตรองคำพูดให้ดีก่อนนะไม่ว่าเราจะพูดอะไรออกไป ให้คิดซะว่าคำพูดของเรานี้ มันจะทำให้คนฝั่งนั้น ถูกใจหรือไม่ให้ไตร่ตรองคำพูดดีก่อนที่จะพูดออกไปนะคะไม่งั้นเกิดการขัดแย้งกันเกิดการเขม่นกันขึ้นนี่คือให้ระวังนะคะมันจะต้องเกิดขึ้นกับท่านแน่ๆในช่วงวันใดวันหนึ่งให้ระวังแต่เมื่อท่านรู้อย่างนี้เมื่อท่านระวังการขัดแย้งนั้นอาจจะไม่เกิดขึ้นกับท่านก็ได้หรือหากเกิดมันก็จะไม่ร้ายแรงนะคะ นี่แหละที่แม่หมออยากจะเตือนท่านนะคะและอีกอย่างหนึ่งวันนี้ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ดีมากดังนั้นแม่หมอก็ขอให้ท่านนี้จงมีแต่โชคลาภและวันนี้แม่หมอก็จะเปิดทางแสงสว่างเอาบุญกุศลมาสู่ตัวท่านมาฝากท่านนะคะนั่นก็คือวันนี้แม่หมอได้อัญเชิญ <coughs> สิ่งศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นองค์เทพเจ้าเป็นองค์พระ เทพเจ้าองค์พระศิวลีนะคะองค์พระศิวลีนี้ท่านเป็นเทพเจ้าที่มีบารมีมากในด้าน ธุรกิจการงานความมั่งมีสีสุขมั่งคั่งร่ำรวยนะคะ ต้องการที่จะเอามาเปิดทางแสงสว่างให้ท่านได้ให้ท่านนี้ได้มาสักการะบูชาโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านที่ทำ ด้านธุรกิจการงานทุกรูปแบบนะคะขอให้ท่านได้บูชาพระองค์เอาไว้ท่านจะมีบารมีมากทำให้ท่านนี้ มั่งมีสีสุขมั่งคั่งร่ำรวยไม่ว่าท่านต้องการการเงินการทองในรูปแบบใดก็แล้วแต่นะคะการเงินจะสะพัดมาสู่ตัวท่านขอให้ท่าน บูชาพระองค์นี้ให้ด้วยจิตอันเป็นกุศลด้วยจิตศรัทธาอย่างแท้จริงนะคะและเป็นที่พึ่งทางใจของท่านได้ดีท่านจะได้รับบุญบารมีจากพระองค์อย่างมากๆเลยนะคะ ขอให้ท่านที่ทำธุรกิจไม่ว่าท่านทำธุรกิจ องค์กรห้างร้านอันใดก็แล้วแต่หรือทำธุรกิจส่วนตัวอาชีพอะไรก็ได้แล้วแต่นะคะขอให้ท่านนี้อัญเชิญท่านมาสักการะบูชาแล้วก็ มากราบไหว้บูชามาสวดมนต์บำเพ็ญภาวนาเพื่อสร้างบุญสร้างกุศลด้วยนะคะและขอให้ท่านหมั่นสร้างคุณงามความดีจะเกิด เห็นผลชัดเจนแห่งความสำเร็จในการเงินมากมายเลยนะคะคาใดที่ท่านติดขัดขัดสนนะคะ พระองค์สามารถช่วยเหลือท่านได้แต่ท่านต้องหมั่นสร้างคุณงามความดีด้วยนะคะ ดังนั้น แม่หมอก็จะให้คาถาบูชาพระองค์เอาไว้นะคะ และก่อนที่ท่านจะบูชาขอให้ท่านนี้ ตั้งนะโมขึ้น3จบก่อนนะคะเมื่อตั้งนะโมขึ้น3จบแล้วขอให้ท่าน ท่องคาถา10จบนะคะ เพราะว่ากำลังวันเกิดวันเสาร์คือ10ดังนั้นท่านก็สวด10จบเป็นเวลา10วันก็ได้หรือแล้วแต่ท่านกำหนดจำนวนวันนะคะหรือนอกจากท่านจะสวด10จบ จะสวดมากมายก็ได้108จบหรืออะไรก็ได้นะคะดังนั้นแม่หมอจะให้คาถาว่าอย่างนี้นะคาถาบูชาคือ จำไว้ให้ดีนะเป็นคาถาสั้นๆนะคะ นะชา ลิติ นะโอเค อีกครั้ง นะชาลิ ตินะคะจดไว้นะคะ นะชาลิ ติ โอเค ขอให้บุญหนุนนำขอให้บุญบารมีแห่งพระองค์โปรดปกปักรักษาท่านที่เกิดวันเสาร์ทุกท่านนี้จงอยู่เย็นเป็นสุขอย่าได้มีทุกข์อันใดเลยขอให้ทุกท่านนี้จงพ้นจากทุกข์จากโศกจากโรคจากภัยขอทุกท่านจงพ้นจากสรรพเคราะห์เสนียดจังไรทั้งหลายด้วยนะคะเพียง โอเคแม่หมอก็ขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ ก็ก่อนจากกันช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แม่หมอด้วยนะคะ และการดูครั้งนี้เป็นการดูภาพรวมนะคะไม่ได้เจาะดูดวงคนใดคนหนึ่งและในการอัดวิดีโอคลิปนี้หากแม่หมอพูดจาอย่างไรจะพูดดีไม่ดีหรือว่า พูดเสียงดังเสียงเบาก็แนะ เตือนมาด้วยนะคะหรืออยากให้แม่หมอพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรหรือท่านมีปัญหาอะไรคอมเมนต์มาถามแม่หมอได้นะคะแม่หมอตอบคำถามได้ทุกเรื่องเลยนะคะ ถามมาตอบทุกคนเลยนะคะ และ ถ้าดูส่วนตัวก็มาดูจะแม่นยำจะหมังนักมาดูที่บ้านแม่หมอนี้นะคะ หรือถ้าไม่สะดวกมาดูส่วนตัว เราก็ดูทางออนไลน์ก็ได้นะคะ โดยมาเลือกไพ่ได้ด้วยตัวของเอง ด้วยตัวเราเองและจะฉมังเหมือนกัน หรือไม่สะดวกดูทางออนไลน์ ไม่สะดวกมาดูบ้านแม่หมอ ก็ดูคลิปวิดีโอนี่แหละขอมาเป็น FC แม่หมอประจำนะคะ แล้วท่านจะได้ล่วงรู้ตลอดตลอดไปนะคะ โอเค ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย